สวัสดีทุกคนและนี่คือ challenge ครั้งใหม่ของหนูหนูอยากทุกคนทำโดนัท รับภารกิจ เราต้องเลือกโดนัทที่ใช่ เจอแล้ว โดนัทสี่เหลี่ยม เอามาวางที่จานและจากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสีเงิน เยี่ยมมาก ทีนี้มาตกแต่งกันทำให้โดนัทเป็นหุ่นยนต์ ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์ ใช่ใช่นายเก่งมากส่วนฉันก็เตรียมแป้งเสร็จแล้วทีนี้ก็เทใส่ในแม่พิมพ์เลย เหลือแค่ต้องทำให้มันสุกแต่ทำยังไงโอ้ใช่แล้วโรบอทช่วยหน่อยได้ไหม ได้แน่นอนไม่มีปัญหาโอ้โห มีไฟออกมาจากมือด้วยอ่ะโหเจ๋ง สุดยอดโดนัทสุกแล้วโอ้โหร้อนจัง ทีนี้ก็มาตกแต่งกัน เราจะเพิ่มวิปครีมที่โดนัท โห จะไม่ลองได้ยังไงอะอร่อยจุง เหลือแค่บดคุกกี้และเอามาตกแต่งโดนัท ใช่ต้องแบบนี้ดิ ฉันมั่นใจว่าฉันชนะแน่ๆดูฉันก่อน นี่สิโดนัทมีหู จุ่มในน้ำเชื่อมสีขาวและอีกข้างจุ่มในสีส้ม และจากนั้นใช้ช็อกโกแลตวาดหน้าแมว โดนัทอันที่สองจะเป็นรูปหมีอีกอันจะเป็นรูปหนูสวยมากเมลิซ่าถึงเวลาชิมแล้ว ว้าวโดนัทเยอะแยะเลยหนูจะเริ่มจากโดนัทของเชฟก่อน มีทั้งน่ารักและก็อร่อยและต่อไปก็ตาโรบอท เป็นการตกแต่งที่สวยมาก ส่วนรสชาติก็ ไม่ อะไรแปลกๆชิ้นสุดท้ายมาลองโดนัทช็อกโกแลตจากนาธานกัน อ๋ออร่อยเลยเชื่อหนูเลือกอันนี้แหละเขาชนะแล้ว เย้ฉันทำสำเร็จเย้ รอบต่อไปทีมยูนิคอร์น รับภารกิจ ต้องเปลี่ยนมือเป็นถุงบีบครีม เรียบร้อย ว้าวอย่างเจ๋งอ่ะ ฉันจะทำ เค้กหลากสีแค่ต้องบีบครีมทุกชั้นเพื่อให้เค้กอร่อยและชุ่มฉ่ำ เรียบร้อย แล้วก็บีบครีมรอบๆเค้กและจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ ทำแบบนี้ให้สวยงาม อย่างประณีต สุดยอดทีนี้ก็ถึงเวลาของน้ำเชื่อม ก่อนอื่นเราจะใช้สีชมพู ราดลงไปที่เค้ก ฉันคิดว่ามันสวยมากๆ ถ้าฉันเป็นคนฉันคงจะกินเอง จากนั้นก็เพิ่มสีฟ้าและสีม่วง แทน ตอนนี้มันดูเหมือนอยู่ในอวกาศเจ๋งมากเลยใช่ไหม ฉันก็ชอบเหมือนกัน และตกแต่งครีมที่มีสีสันสดใส โหออกมาสุดยอดมาก ขอดูหน่อยดิ โอ้โห มันเท่ากันทุกๆด้านเลยอะ perfect พอแล้วเอาคืนมา ฉันต้องตกแต่งเค้กต่อ เอามาเรียงเป็นวงกลมเรียบร้อย ไหนดูสิ โอ้ สวยมากๆเลยนะ ต้องยอมรับ แต่แค่นี้ยังไม่หมดของตกแต่งหลักของเรายูนิคอร์น ว้าว นี่มันเหลือเชื่อเลย เอาคืนมาครับขอบคุณ วางไว้ตรงกลางเค้ก และเค้กยูนิคอร์นของฉันก็ออกมาสวยงามมากๆเลย ว้าว เหลือเชื่อ ทีนี้ก็ดูทางนี้ ฉันจะทำเค้กบ้าง ฉันมีฐานเค้กแล้ว แต่ยังหมดแค่นี้นะ ฉันจะเพิ่มชั้นสอง สมบูรณ์แบบ จากนั้นมาตกแต่งกัน ก่อนอื่นใช้ครีมลาเวนเดอร์ ตกแต่งที่เค้กสีขาว เพิ่มอีกหลายๆสีมีสีชมพูสีเหลืองสีฟ้า น่ากินสดใสและไม่เหมือนใคร และเค้กด้านบนก็มาตกแต่งด้วยลูกกวาดสีสันสดใส เดาออกแล้วใช่ไหมว่าชั้นบนจะเป็นอะไร ใช่แล้วชั้นบนสุดก็คือ หัวยูนิคอร์น ใส่ส่วนตกแต่งเขาสีทอง ดูเค้กน่ารักน่ารักของฉันสิ โอ้โห เจ๋งสุดๆเลย แล้วเธอจะทำอะไรนาธาน โอ้จริงด้วยทุกคนทำเสร็จหมดแล้วอะทำยังไงดีอ๋อเข้าใจแล้ว เปิดโหมดนินจา ใช้มีดตัดฐานเค้กออกเป็น2ชิ้น และเราจะได้หูและเขา ทีนี้ก็บีบครีมบางๆให้ทั่วเค้ก และจากนั้นเกลี่ยให้เรียบ ครีมอร่อยมากๆ ถึงเวลาของเยลลี่แล้ว ก่อนอื่นต้องลองก่อน แล้วก็มาลองลงมือกันเลย ถ้าบิดนิดหน่อยมันจะมาเป็นร้อน และทีนี้เราจะใช้ครีมวาดหู แก้มเขา ตาแล้วก็มีปากด้วย ใช่สำเร็จโอ้เป็นไงเทรา โอ้ยช่างเถอะเมลิซ่าเป็นผู้ตัดสินใจ ว้าวเค้กสวยจังเลย เริ่มจากชิ้นไหนดีนะ งั้นเป็นเค้กอวกาศแล้วกัน โอ้โหข้างในเป็นสีรุ้ง และรสชาติก็เหลือเชื่อ ใช่หนูชอบมากๆเลย โอ้แล้วนี่มันคืออะไรยูนิคอร์นเหรอหนูจะกินเหมือนกันโอ้ยมันกินไม่ได้อะ หนูไม่ชอบเค้กก้อนนี้แล้ว มันเกิดขึ้นได้โรบอทโอ้อะไรอะยูนิคอร์นเหรอตลกจังเลยฮะนาธานตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย โอเคงั้นก็มาลองกันสักชิ้น ดูงั้น โอ้ยเค้กแห้งมากเลยอี ทีนี้ก็มาลองยูนิคอร์นสีสดใสกันเถอะ โอ้โหเค้กเป็นสีรุ้ง แล้วก็อร่อยมากๆเลยเหลือเชื่อเชฟเป็นผู้ชนะ ขอบคุณไม่ต้องสงสัยเลย และรอบต่อไปก็คือพาสต้า รับทราบ เอาละสปาเกตตี้ ไม่ดีกว่า เราจะใช้ Skittles แล้วก็ M&M's ใช้สายตาเลเซอร์เปิดห่อและจากนั้นก็ เทใส่ชาม ต่อไปเอามาใส่ในเครื่องปั่น ดีนะที่ฉันมีเครื่องปั่นอยู่ข้างในเสมอ อยู่ในเครื่องปั่นแล้ว และทีนี้ก็ปั่นลูกกวาดให้เป็นผง ดูสิ ฉันทำได้ง่ายสบายมาก และทีนี้ ก็บีบเส้นออกมาใส่จาน เป็นสปาเกตตีที่มีสีสันสดใส ฉันมั่นใจว่าเส้นแบบนี้ใครๆก็ต้องชอบ และเราจะมาตกแต่งด้วยไอศครีมแสนอร่อย ไหนไหนมีอะไรบ้างไอศครีมแบ่งให้กินหน่อยดิเราเข้านายนี่แข็งแรงจริงๆเฮ้ยไอศครีมเป็นของฉันแล้วฮะ อร่อยจังเลย ทีนี้เราจะใช้ blaster ลูกกวาดหลากสี มาตกแต่งพาสต้าด้วยขนมหวานกัน สำเร็จ โหดูน่าอร่อยมากๆเลยขอหน่อยได้ไหมอ่ะขอคำหนึ่ง โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคฉันจะทำพาสต้าบ้าง ก่อนอื่นต้องต้มสปาเกตตี้โหมันยาวไปอะแต่ไม่เป็นไรทำมันสั้นลงก็ได้ ต้องแบบนี้สิ อะไรนะหักสปาเกตตี้เหรอทำได้ยังไง ดูแล้วก็เรียนรู้ ของโรบอทก็ไม่ดีเหมือนกัน เอาล่ะ ฉันเตรียมแป้งสำหรับพาสต้าแล้ว ดูสิ ฉันเล่นกลได้ด้วย มันง่ายมากสบายจริงๆ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ มันก็ธรรมดาอยู่แล้ว ทีนี้เอาแป้งของเราไปรีดให้เป็นแผ่นบางๆ หมุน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  และจากนั้นเอาออกมาแล้วก็ตัดให้เป็นเส้นๆ ใช่ด้วยอุปกรณ์พิเศษแบบนี้ และทีนี้เราก็ได้เส้นสีดำแล้ว โรบอทดูสิ เส้นอิตาเลียนจริงๆ ทีนี้เอาพาสต้าไปต้ม จากนั้นตักออกมาใส่จาน และเราต้องตกแต่งด้วยกุ้ง ผักใบเขียวและมะเขือเทศเล็กๆ นี่สิสุดยอดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นกลิ่นอะไรนะ มีบางอย่างแปลกๆอะมันไม่ เอาถังดับเพลิง ทุกอย่างเรียบร้อยดี เดี๋ยวฉันทำเอง โอ้ยทำยังไงดีอะ งั้นลองใช้ส้อมเอามันออกมาก่อนแล้วกัน โอ้ยมันดูไม่ค่อยดีเลย จะทำยังไงดีอะ โอ้โห คิดออกแล้ว ซอสมะเขือเทศทำให้พาสต้าอร่อยได้แน่นอน ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี สุดยอด ฉันอยากกินเองด้วยซ้ำ เมลิสซ่าถึงเวลาลองแล้ว ทุกอย่างดูน่าอร่อยมากเลย หรือเกือบจะทุกอย่าง นี่มันอะไรอะ ตักพาสต้าขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ หนูไม่อยากลองแล้ว จานต่อไปดูน่ากินกว่า เดี๋ยวก่อนนะ มันมีกลิ่นแปลกๆอะ อีไม่เอาหรอก ไม่ชอบเลย โอ้โห ยังมีเส้นหลากสีเหลืออยู่ น่ากินมาก โอ้สีฟ้า สวยจังเลย แล้วก็อร่อยสุดๆด้วย ทั้งหวานและก็อร่อย หนูชอบมาก โรบอทชนะแล้ว โอ้เย่ฉันชนะดีใจจังเลย เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นก็กดไลค์และกดแชร์กับเพื่อนๆของเธอ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย